ท่านให้อธิษฐานตั้งสัจจะอธิษฐานสวดกำลังจักรพัรดเพื่อน้อมนำกระแสนี้ไปทั้งสามแดนโลกธาตุข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลขอราธนาบารมีกำลังสมเด็จองค์ปฐมถึงองค์ปัจจุบันบรรมมหาจากักรพรรดิทุกๆองค์ บารมีรวมพระปจเจกพระโพธิสัตว์พระธรรมและพระอริยสงฆ์ตั้งแต่อดีตปัจจุบันในอนาคตบารมีรวมหลวงปู่ดูพรมมะปัญโยเป็นที่สุดขอบารมีรวมทั้งหมดทั้งมวลบริเวณรูปลักษณ์ที่้าพเจ้าทั้งหลายได้สร้างขึ้นจะเป็นรูปลักษณ์พุทธธรรมสังฆะก็ตามรูปลักษณ์ของปู่ดูหลวงปู่ทวดก็ตามจากักรพรรดิก็ตาม ขอบารมีรวมทั้งหมดทั้งมวลแผ่ไปทั้งสามแดนโลกธาตุขอเชิญเทพหกชั้นพูมยี่สิบชั้นเทพพรมทุกชั้นทุกภพทุกภูมิสวดกำลังจัก,กรพรรดิพ้พองกันเพื่อเพิ่มกำลังพทุทธ ทางชีวิตตังเมปูเจมิทามังชีวิตตังแมปูเจมิสังขังชีวิตตังแมปูเจมิพุทธังวันธามิทามังวันธามิสังขังวันธามิ ครูปชาอาจาริยะคุณังวันธามิมาตาปิตุคุณังวันธามิพระไตรสิขาคุณังวันธามินโมตัสสะภะกะวะโตอาระหะโตพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะพุทธังสารานังกัจฉามิ ธรรมังสารนังขจามิสังขังสารนังขจามิทุติยามปิโอทังสารนังขจามิทุติยามปิธรรมังสารนังขจามิ ทุติยามปิสังฆังสารนังกจามิตาติยามปิพุทธังสารนังกจามิตาติยามปิธรรมังสารนังกจามิตาติยามปิสังฆังสารนังกจามิ ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิอะดินาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิอะพรมะจาริยา เวรามณีสิกขาปะทัาสัมมาทิยามิมุสาวาธาเวรามณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิสุราเมระยามะชะอมาตธานา เวรามีสิกาปัสมานสัมมาทิยามิอิมานิปัญจสิกาปะทานิสมาทิยามิอิมานิปัญจสิกาปะทานิ สีเรนะสุขติยัาติสีเรนะโภคะสัมปทาสีเรณเนปุติยัาติทัสสะมะวิโสทะนะโมตัสสะภะพาวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ Namo tassa phaka sama samputassa. Namo tassa phaka wato, ato sama samputassa. Putham aratananang karomi, thamang aratanan. นังการุณินาโมโพธิสัตตุอาคันติมายะอิติภะควานาโมโพธิสัตตุอาคันติมายะอิติภะควานาโมโพธิสัตตุอาคันติมายะ นาโมพุทสากะโตพระมหาปันญยนาโมพุทสากะโตพระมหาปันญยนาโมพุิสาะโตพระมหาปันญยเยาวทสโมหิตนณพุทธสมิงปาปะโตมายากรรมธรรมี กาตังโทสังสัพพะปะปังสันตุโยโทโสโมหจิเตนาธรรมะสังหิงปาปะกะโทมายาคามะทังนกาตังโทสังส oh ัพพะปะปังวินาสันตุโยโทโสโมหจิเต ah นาสังฆคสันิปปาปะโตมายาขามะทมีกาทังโทสังสาป้าปาปังวินาสันตุนาโมตัสสะภะคะวะโตอะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ ทัสสะนะโมทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนะยางมานีโนภารัต สีสาหาสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอาบีิธานังวรังกันทังสีวริตมหาเถรังอาหังวันธามิุรุโต หังวันภามิทาติโยหังวันภามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆะบูเชมินาโมผุททายะพระพุทธไตรยตนะนัยานมณีนพรัตน์สีสาหัสสุตัมนาพุทโธธรรมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทาบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาปีทานังวารังกันธังสีวริกรรหาเถรังอาหังวันทามิจุรโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมะสังฆูเซนินาโมพุทธายะพระพุทธไตรยตนะยานมานีนพรัตสีสาหัสสุตัมมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชา สีธานังวารังกันธังสีวรีจามหาเถรังอาหังว ah ันธามิท ah ุระโตอาหังว ah ันธามิทาุโยอาหังวันธามิสัพโสุโธะธรรมะสังฆาปูเสมินะโมกุทธายะพระพุทธไตรยตนะยาน มานีนปรัตติสีหาสัสตัมมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาปีธานังวารังกันธงสีวริกมหาเถรงหาหังวันธานิทุระโต อาหังวันทามิอาตโยอาหังวันทามิสัพโสพุทธะธรรมะสังฆาปูเชมินาโมพุทธายะราพุทธะไตรยตนะยานมานีนพรัตสีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆ ยะถาพุธโมนะพุทาบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาปีทานังวารังคันธังสีวริกามหาเถรังอาหังวันธามิทุระโตอาหังวันธามิทาตุโยอาหังวันธามิสัพพโส พุทธะามะสังฆปูเชมินโมพุทธายะพระพุทธายะตระนัยานมณีนกรัตสีสาหาสุตัมมาพุทโธธรมโมสังโฆยะถาปุตโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชา 哈难，我当当当。